สอบครูผู้ช่วยสพฐหกแปดจะต้องเซ็นสำเนายังไงให้ถูกต้อง คุณครูแอมมี่เปิดจากประกาศตราครุฑตัวจริงนะคะ แล้วค่อยๆอ่านทีละบรรทัด อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจช่องครูแอมมี่ไว้ ใครกดติดตามครบหนึ่งเดือนไม่พลาดข่าวสารการสอบครูผู้ช่วย และไม่พลาดเรื่องทำคะแนนให้ดีขึ้น ตามประกาศนะคะเขาระบุเลยค่ะว่าเอกสารทุกตัวนะคะ ยกเว้นแค่รูปถ่ายเนี่ยต้องเซ็นสำเนาถูกต้องค่ะ ซึ่งวิธีเซ็นสำเนาถูกต้องที่ถูกต้องคืออย่างนี้นะคะ คือต้องเขียนคำรับรองว่าสำเนาถูกต้อง ลงชื่อวันที่กำกับไว้ทุกหน้าของสำเนาเอกสาร บริเวณมุมบนขวามือย้ำนะคะ มุมบนขวามือของเอกสารทุกฉบับ และให้อัปโหลดเป็นประเภทไฟล์ไม่ขนาดไม่เกินหนึ่งเมกะไบต์ในรูปแบบ พี ดี เอฟ กรณีไม่มีช่องให้อัปโหลดให้ใส่ในช่องอื่นๆค่ะ ก็คือคุณต้องย่อไฟล์นะ เพราะฉะนั้นชัดเจนแล้วนะคะ การเซ็นสำเนาถูกต้องให้ไปเซ็นที่มุมบนขวามือ ลงชื่อนะคะ นามสกุล แล้วก็วันเดือนปีที่เซ็นสำเนาค่ะ เพราะฉะนั้นใครว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์พิมพ์คอมเมนต์ตรงนี้เลยนะคะ ว่ามีประโยชน์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของครูแอมมี่นะ เท่าที่ดูเปอร์เซ็นต์เนี่ย คือคนแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะที่ติดตาม อย่าลืมนะ กดติดตามนะ กดติดตามหน่อยนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวคุณเอง คุณจะได้ไม่พลาดเวลามีข่าวอัปเดตหรือว่า เอ้ย ระวังเรื่องตรงไหนสำหรับการเตรียมสอบราชการครู และช่วงนี้นะคะ ครูแอมมี่เปิดคอร์สติวสพฐรอบทั่วไปปี หกแปด ค่ะ และกำลังจะใกล้ปิดรับสมัครวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้แล้วนะคะ ในคอร์สให้อะไรบ้างนะคะ ติวครบทุกวิชาทั้งภาคกอไก่ขอไข่ขอควาย ยกเว้นวิชาเอกและคณิตนะคะ มีไฟล์เล่มติวนะคะ ทุกวิชาส่วนคณิตมี short note สรุปสีให้ค่ะ ข้อสอบเก่าและแนวข้อสอบมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ข้อแนวพิซซ่านะคะ วิดีโอติวมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงค่ะ ตารางติวเนี่ยสำคัญเลย ครูแอมมี่จัดตารางให้ ห้าสิบ วัน ใครที่กลัวไม่ทัน ทันแน่นอนนะคะ และไฟล์กฎหมายฉบับเต็มไฮไลท์โดยลายมือครูแอมมี่มันง่ายค่ะ แค่คุณทำตาม และสามารถเรียนได้ทั้งกลุ่มปิด และก็เรียนได้ทั้งระบบเว็บไซต์ของครูแอมมี่เองนะคะ เห็นไหมคะ มีตาราง สามสิบ วัน คุณไม่ต้องคิดมาก ทำตามตารางรายวัน ทันแน่ และเนื้อหาที่ติวเนี่ยให้แบบนี้จุกๆเลยนะคะ ใครสนใจติวกับครูมี่พิมพ์สนใจ